ฮะ ปาดเถอะ ขายบางแนบบ่ ฝันดีว่าปะ
ว่า
ฮะ
โอ้ยนอนดี
โอ้ยจังได้ยังสิรับเอาปุ๋ยเอาน้ำกันครับแต่
นอนดีโพดบ่ฝันว่า
ปุ๋ยเฟสก็ไปหั่นปุ๋ยหมูก็ไปหั่นมันจะบ่โพดตีหยา
ริมริมพอใจเอาเพิ่นฮอดบ่เกี่ยวออกให้ลังเทียโอ้ยหกจน
นะ
บานนี้
แม่นล่ะเศร้าน้ำเป็น
บานนี้
ให้ไปเกี่ยวเอาน้ำยางเนาะ
บานนี้ขี่เป็ดก็ขี่เป็ดก็ขี่หมูไหลลงไปหั่นเหม็นมาสั่นบาน
เนี่ย เอ้ยยังได้ว่าเหม็นว่าเดี๋ยวสิกันไว้ไปเลยกันว่าเหม็นน่ะ แม่ล่ะแม่
โอ้ยเขา
เขาได้ทุเรียน ฝากก้อนทองคำมาเนาะ
เจ้าว่าสุกว่าสุกเด้ มันเฝ้า
อืม เสียงคือใบแอล
ไม่ปากเนี่ย
<laughs> อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพรเช้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้า เดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำ เดือนหก ปีมะรง ผู้ใดชำระค่าป้ายพันสี่มาเด้อบุญบั้งไฟใกล้มือแล้วเด้ ไอ้เขาพิมพ์สองแผ่นเขาบ่พิมพ์ว่าเขาว่าถ่ายอีกก้อนพะนะ เอ้าของแม่ยายไทยบ่ โอ้ขอขึ้นแล้ว แม่ไทยมาแล้ว
เอาซื้อบักความด้วยอาจารย์เพื่อน นั่นน้ำ
เออ
ลูกได้เลย
คุณแม่อุทัยจันภูมิพร้อมครอบครัวหนึ่งป้ายพันสี่ร้อยบาท อ่ะ ตรวจน้ำละพรอยู่เย็นเป็นสุขจะดีไม่แห้ง อยากได้หาเอา ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวันทันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาภวันวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวัน เลียสนิจังวุตาปจายโนจันตารโอธรรม ติอายุวันโน สุขัง พลังปฏิสังขโยนิโสปินทาปตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสาทิติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพระมจริยานุภายา นันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจจตาจะพาสุวิหารโลจาติ ยาสถานิตุมหิกรัง ยะทาง เอวังโหตุขอผลปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการอาหารหวานข้าวเป็นของญาติของโยมเหรอเด้อ อาการบริโภคเป็นหวานเป็นยากินแล้วอายุไขยืนยาว ยาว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 เด้อ เหลือกะฮอ คุณพ่อสมัยกำลังจกถง
มันโจกออกมันบ่จากข้านวะ
<laughs> บอกว่าเทวดาซอยกว่าจะสามพันเนี่ยเด้อลูกเทวดาเอ้ยคุณหมอ คุณหมอมาไหมนี่ บุญของไฟ เออขันเขามากก็ได้อยู่ดอกขันเขามากขันเขาบ่มากก็ยังมาส่ง มันบ่จักส่งว่า
โอ้ยก็ไม่อยากออกแต่นอก
เออติดไว้หน้าเฮียนไปยังนะ พันสี่ติดหน้าเฮียนเด้อ แม่นละ เอาไปตั้งหน้าเฮียนรถ
อันนี้ให้พันเดียว
พันหนึ่ง
ว่าต้องเฮ็ดป้าย
โอ้ต้องทำป้าย
อุทิศให้ไม่เลือดเลย
ได้เลิศ คุณแม่เลิศพ่อสมัยหนึ่งพันบาท โอ้ยก็ไปเห็ดป้ายป่ะ ไปเห็ดป้ายก็จะได้โฆษณาตี โฆษณาสุดแสดนหรอเว้ยเนาะสุดแสดนวันที่เจ็ดเด้อจ้า สุดแสดน